สวัสดีครับทุกคน นานแล้วที่ไม่มีโอกาสได้ไปตกหมึกที่เกาะแสมสารนะครับ นี่ก็เป็นครั้งล่าสุดนะครับผมจากที่เราไม่ได้ลงมาประมาณสัก 3-4 เดือนนะครับ ในส่วนของงานแสมสารนะครับ ปกติก็จะลงที่เกาะสีชังนะครับผม ก็วันนี้มีโอกาสมาลุยเดี่ยวแสมสารนะครับ คือคนเดียวเลยนะครับ แล้วก็มาคู่กับไตนะครับ ไตเป็นคนขับเรือแล้วผมก็แบบมาลุยเดี่ยวนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปรับชมกันว่าจะได้ตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับผมวันนี้ก็อากาศน้ำโอ้โหแบบดีมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้ำใต้น้ำมันจะพัดแรงไหมนะครับผม ถ้าใต้น้ำพัดแรงเนี่ยโอ้โหโอกาสตกหมึกได้ยากมากทุกคนนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวพาไปรับชม <coughs> บรรยากาศนะครับ บรรยากาศการลงเรือตกหมึกที่แสมสารนะครับผม โอเคนะครับไปรับชมกันต่อได้เลยอ๋อและสำหรับใครนะครับที่อยากจะเหมาเรือตกหมึกแบบนี้นะครับผมที่แบบนี้ครับก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ผมรับจองเรืออยู่นะครับในราคา 3,500 บาทนะครับ สามารถลงตกหมึกได้ทั้งหมด 4 ท่าน 5 ท่านรวมไต่นะครับผมก็โทรไปที่เบอร์ 0646342690 ครับ และบนเรือก็จะมีน้ำแข็งแช่ของนะครับ มีถังแช่ของให้นะครับ แล้วก็มีน้ำให้1แพ็คนะครับผม แล้วก็ส่วนอาหารเครื่องดื่มต่างๆ ให้ลูกค้าเตรียมมาทานเองนะครับผม ส่วนเรื่องห้องน้ำถ้าปวดหนักปวดเบาคือไม่ไหวจริงๆ ก็สามารถแวะเข้าเกาะได้ครับ ก็คือบอกไต่ได้ตลอดเวลานะครับ ปวดหนักปวดเบานะครับผม ก็ใครที่สนใจนะครับ มาตกลงเรือตกหมึกแบบนี้ที่แสมสารก็อย่าลืมนึกถึงบักอึนะครับผม มาเดี๋ยวผมจัดการให้หมดทุกอย่างนะครับผม เรื่องเรือตกหมึกนะครับผม เรื่องคันอุปกรณ์ตกหมึกมีให้เช่านะครับผม ส่วนเรื่องหมายที่จะออกนะครับ ก็หมายตามเกาะแรดเกาะขามเกาะแสมสารนะครับผมก็เป็นหมายประมาณนี้นะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลากองนะครับ ปลากองปลาเก๋าครับ พวกปลาเก๋าปลาเล็กๆนะครับผม ไม่ได้เจอไซส์ใหญ่ ไม่ค่อยได้เจอไซส์ใหญ่นะครับ แต่ก็มีโอกาสเจอนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท้องทะเลจะมอบอะไรให้เรานะครับผม ส่วนหมึกเนี่ยโอ้โห มีหลายหลุมเลยครับทุกคนนะ มาลุยกันครับมา เอาจริงๆแล้วลืมเล่าความรู้สึกนะครับ เหตุผลที่ผมชอบไปตกที่แสมสารนะครับ ก็คือหนึ่งเลยมันมีความอุดมสมบูรณ์นะครับผม แล้วก็สัตว์น้ำมันจะตัวใหญ่ๆนะครับผม พวกปลาพวกหมึกอะไรเงี้ยมันจะส่วนใหญ่มันจะใหญ่นะครับผม และน้ำมันจะใสตลอดทั้งปีไม่เคยขุ่นเลยครับทุกคน
ไม่ใช่ว่าตะเลิดไหมนะวันนี้นะ
ไม้ไม่เตลิดคนน่ะเตลิด
โอ้โห น้ำนิ่งนะครับทุกคน สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับ วันนี้ลุยเดี่ยวแสมสารนะครับผมกับไต๋เติ๊ดนะครับผม ก็คือว่าลุยเดี่ยวแหละนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวนะครับ มาให้ไต๋เติ๊ดพามาลงหมายนะครับ น้ำนิ่งมากวันนี้ เดี๋ยวเราจะขนหมึกกลับบ้านไปสัก10 โลแล้วกันวันนี้นะครับ น้ำโคตรนิ่งอะวันนี้ทุกคนดูดิ เขาก็มาฉลองเรือใหม่ไต๋เติ๊ดด้วยนะ <laughs> นี่ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าห้องน้ำก่อนทุกคนเนี่ยห้องน้ำด้านหลังนี้นะห้องน้ำ <laughs> เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำก่อนไม่ไหวละ <laughs> รอกาแฟไปปวดท้องมากเลยทุกคนอั้นมาตั้งนานแล้วเนี่ย โอเคครับผม ทุกคน เข้า ห้องน้ำเสร็จแล้วนะไต่เรือไต่มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแบบโล่งๆเลยนะทุกคนนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลุยตกหมึกกันวันนี้
โอ้ตากล้องทำเลย
โอเคทุกคนลุยลุย เดี๋ยววันนี้จะพาชมนะครับกับไต๋เติ๊ดสองคนนะไต๋เติ๊ดวันนี้ขอปลา30 โลนะ
ได้เลย3 ตัวครับ
โอเคครับทุกคนลุยก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันผลงานวันนี้
ตากล้องเข้าห้องน้ำมาครับเปียกโชกทั้งตัว
10 โล
แบบว่าเอาคนขึ้นลงเอาลำไม้ไปข้างนอกถ้ามันหักโต๊ะ
หลุดเลยแต่ตัวนึงเมื่อกี้นี่
ครับ
หมึกหลุดเลยตัวเล็กนี่ หมึกหลุดเลยแต่
ปล่อยมันทำไมตัวแรก
นี่โดนแล้วครับโดนแล้วครับมาแล้วแบ็คแจ็คโยใหม่แบ็คแจ็คนะครับของชิคารี่นะตัวเนี้ยรู้สึกว่าเป็นของชิคารี่ เอากระดองอีกแล้วโอ้โห
ไว้
นี่ทุกคน กำลังกึ๊บไปนะแต่ เอา โอ้โหมันติดล่มเนี่ย ไป หมึกมาแล้วมั้งไต่
มันใกล้จะยุบแล้วเดี๋ยวหัวน้ำขึ้นน่ะ หนูอ่ะ
หนัวนะ
คนน่ะ
วันนี้เอาเยอะที่สุดเลย
มาพอมึงกินหนู
น้ำจิ้มมาไหม
จิ้มไม่มี เป็น
ตัวใหญ่ๆเถอะไปตกสีชังมันมีตัวเล็กๆนั่นเลย
หัวน้ำขึ้นน่ะตัวใหญ่กว่านี้
โดนครับไม่รู้หินปะการังหรือหมึกนะครับมีการดึงก็น่าจะเป็นหมึกแหละครับผม การตกหมึกที่แสมสารนะครับมันต้องถ่วงนะทุกคนนะไตกระดองตัวเดิมเปล่า ไม่ใช่กระดอง
หอม
หมึกหอม หมึกหอมนะครับนี่
โอ้หมึกกระดอนะ
ดูการถ่วงดิฮะหมึกอะไร หมึก
กระดองครับ นวลครับ
นี่ทุกคนแบ็คแจ็คนะครับ
ของตากล้องแล้วครับกินกางเกงไม่ไกลเลย
มันต้องถ่วงอย่างนี้นะเหมือนอะไรทุกคนเห็นไหม ถ่วงแบบนี้เลยนะนี่หนักๆเลยอะ โอเคลุยต่อครับ คือ
สายยาว
หมึกเยอะนะทุกคนนะแต่ว่ายังตัวเล็กอยู่นะครับ น่าจะมีไซส์นะครับ ตัวนี้น่าจะมีไซส์ขึ้นมานะครับผม
ฟัน
โอ้หลุด โอ้โหหลุดครับผม หลุดได้ไงวะเนี่ย โอ้โห มีไซส์นะเมื่อกี้
ตากล้องเอาคอนครับไม่รู้
โอ้โหมีไซส์นะเมื่อกี้นะทุกคน เดี๋ยวโยนใหม่โยนใหม่หมึกใหญ่ตาม เร็วๆขึ้น
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งปล่อยมันลงกระชัง
เหนียวหมึกใหญ่ตาม หมึกใหญ่ตามทุกคนตัวเบ้อเร่อเลย
ไหนอ่ะ
ลงไปแล้ว
ตัวใหญ่มันตัวเล็ก
บอสป่ะเนี่ยบอสป่ะเนี่ยไต่
มันก็ใส่
บอส
ต้องอยู่
บอสป่ะเนี่ยบอสป่ะเนี่ยไต่บอสหรือเปล่า
บอสก็ดีอย่ามาหลุดแล้วกันเดี๋ยวเขาจะหาว่าโง่
เออเดี๋ยวเขาจะหาว่าโม้นะ โอ้โห เดี๋ยวมันปล่อยเบรกบางๆหน่อยแล้วกันเสียวหลุดว่ะ ฮะไต่ เดี๋ยวเขาปล่อยเบรกบางๆเลยนะ
มีเพื่อนหรือเปล่า
โอ้โห
อุ้ยสายได้สุนัน
ไกลเลยนะไต่แล้วนะ
อุ้ยสาย
ไต่ดีนะ
3 ขีดขึ้น
สามขึ้นนะ จะหลุดอีกไหมนะไต่นะ
ได้ดิ
จะหลุดไปเนี่ยตักเลยนะอย่างเงี้ย
ตักไม่ได้ไม่มีวิ่ง
นะตามอยู่นะเห็นไหมน่ะดำๆมันอ่ะ
ตูด
เออตักไม่ตักแล้วไหมเนี่ย
ตักเลย
มาทางนี้ดิ
ยกดิ
มาทางนี้ข้างหน้าดิ
มันไม่มีสวิง
ฮะ
สวิงมีที่ไหนเรา
ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ไต่
เบาเบาเบา
ทำหลุดป่ะวะเนี่ยเออ
เฮ้ยแต่มันทำรถหรอก มือชีพแล้วมานี่
โอ้ย ไต่บอสไต่บอสไต่ทำหลุดนะ
เปิดหน้าไว้เปิดหน้าไว้
เอา โอ้โหใส่ใหญ่ใส่ใหญ่นะครับนี่ยิงเลยนะไต่เอา
โอ้ยอย่าทำนะ
โหใหญ่นะไต่
โอ้ย
มาเริ่มเลยนะตรงนี้นะ
บิดตีไว้เผื่อมีคู่
สุดยอดสุดยอดโอเคอะไรนะ
บิดตีเผื่อมันมีคู่อยู่ตรงนี้
โอ้ ทุกคนครับเรือไต๋เติ๊ดมีขังเป็นแล้วนะครับผมไต่ขังเป็นใช่ไหม
ใช่ครับนน
เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นเยอะนะ
อยู่ในน้ำเนี่ยครับ
ไหน
โน่นไงในเข่ง
ขังเป็นนะทุกคน โอ้วันนี้หมึกไม่ค่อยเยอะนะครับผม ได้10 ตัวอยู่เลยมั้งเนี่ยวันนี้แต่เช้าเนี่ย ไม่ค่อยเยอะนะร้อนหัวน้ำขึ้น
ใช่ครับรอหัวน้ำขึ้นครับ กว่าจะขึ้นก็เกือบกลับฟังแล้วครับตรงนี้
เหรอ เลิกหมดเวลาพอดีนะกว่าจะขึ้นเนี่ยโอ้โห นี่ครับผม ยอดนะครับหมายเด็ดนะครับผมแต่ยังไม่วันนี้ยังไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่นะครับผม
วันนี้อากาศร้อนครับมึกไม่ค่อยจับ
โอเคครับผม ลุยกันต่อ
วันนี้ลูกค้าเขา
อ่อยนะ
นี่มันเป็น
ไป
ซุ่มเงียบ
ซุ่มเงียบนะ <laughs> สวยงาม ไหนอะ
ของแท้ว่ะของแท้
ดูวิ่งดิหลุดอีกสละมั้ง
วิ่งผมต้องรีบตีช่วยก่อนทำไมมันโยไว้วะ
เดี๋ยวหลุดอีกนะครับเดี๋ยวนะปึ๊ดเลยเนี่ย
เพื่อนแน่นอนเลยเนี่ย
ใหญ่นะดูวิ่งเลย
กระดอง
ฮะ
กระดอง
โอ้โหไหนมันจะเกาะไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวจะขอสับเลย
จับเอาเลยเอา
เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวหลุดแล้วนะ
ไม่รุดไม่รุดเข้ามาลากมา
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รู้ว่าเขาโอ
น่าน่าน่า
้
เดี๋ยวหลุดหรอกเดี๋ยวหลุดหรอก
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวหลุดหรอกเดี๋ยวหลุดหรอก
ตัวพอ
โอ้
โอ้กระจาย
ย ไต่โคตรโหดอะเฮ้ย โอ้โหโคตรโหดเลยอะดูมือมันจับดิ กระดองทุกคนกระดองโอเค
โอ้
ไป ใส่ แล้วดึงปื๊ดปื๊ดปื๊ดดีจังเลย แล้วหลุดแล้วนะ
หลุดแล้วทะลุตะขอแล้ว
โอ้ยไต่ก็โหดจริงๆเลยวะช่วงนี้ สับทั้งปลาสับทั้งหมึกเลยนะ
สับอย่างเงี้ย คนก็จะสับเนี่ย
<laughs> มาเหือได้อีก
โอ้ย มันจะกัด
รู้เรื่องเลย
สับมันก็จะกัดเราครับ
สุดยอดนะครับ หนวดขาดแล้วนะเหมือนหนวดมันขาดอยู่นะ หมึกกระดองนะไต่
เมื่อกี้ยัง ตามกระดองอยู่มาเลย
ถึงโลไหมเนี่ย
ถึงครึ่งโล
ถึงโลนะ
5 ขีด
โอเค ต้องมี สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ขึ้นฝั่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ผลงานกับ หมึกครับตกหมึกแสมสารนะครับกับเรือไต๋เติ๊ดนะครับผมก็วันนี้อุปสรรคแบบน้ำไหลแรงมากโยแบบไม่จมเลย ไหลเป็นแบบโอ้โห พอเราโยนโยลงน้ำปุ๊บแบบโยปิวว่อนเลยนะต้องอุปสรรคเยอะมากต้องถ่วงตะกั่วแบบหนักๆเลยยิ่งแต่ถ่วงหนักมากก็หินอีกทุกคนโอ้โห เลยวันนี้ได้มานิดๆหน่อยๆนะครับผมน่าจะโลนิดๆนะครับผมนี่นะครับผม ผลงานการแสดงของเจ้า ชมพูท้องลุงนะครับผมจาก ไอ Black Jack นะครับผม Black Jack นะครับผมนี่ครับ 1.8 วันนี้ตัวนี้ทั้งวันเลยนะ 1.8 นะครับผม นี่กระดองแบบกินแบบบุบบับบุบบับเลยนะครับแบบกินแบบยัดเข้าปากเลยกระดองนะแล้วก็ไซส์ใหญ่ๆ นะไซส์ใหญ่ไซส์ดีแล้วก็ปลาต่างหากนะครับผม วันนี้ก็โอเคครับพอได้นะครับผมมาครึ่งวันนะครับผมแสมสาร โอเค